ครูสวัสดีคร
ค่ะค่ะ
ับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ซุผู้ซุคนนะคะ มื้อนี้เป็นวันที่เท่าใดน้องอายวันที่
สิบเก้าค่ะ
สิบเก้าครับ
เออสิบเก้า เป็นลำ ลำมื้อวานหลงมื้อ
ค่ะ
ครับผม
มื้อวานนี่ฝนตกนะคะ มื้อ มื้อ มื้อวานก่อน คืนวันก่อนวันที่สิบเจ็ดฝนตก ก็เลยเลื่อนเป็นวันที่สิบแปดยามเว็นนะคะเป็นเป็นแม่ครูเสียสองแรงเลย <laughs> ซอยบุญเพิ่นนะคะที่บ้านครูบุญเบิกบาน
ครับผม ครับ ครับ
แต่ว่าก็ม่วนผ่านพ้นไปด้วยดีนะคะก็มี เอฟ ซี ผู้เพิ่นโชคดีนะคะ ผู้เพิ่นโชคดีเพิ่นได้บนบานศาลกล่าวปู่นะคะ คือคุณ
ครับผม
นอสอสดสวยนะคะ ให้ว่าคุณสดสวยนะคะเพิ่นอยู่โคราช
ครับผม
ค่ะเพิ่นได้มาหาปู่เพิ่นเลยว่าปู่ให้ถือเด้อ อั่น ขอโชคขอหมานแหน่สิจ้างหมอลำสมจิตบ่อทอง
ครับ
กับแม่ครูไปบ้านไปเหยียบบ้านให้แหน่เพิ่นว่าจั่งซี้เนาะ
ครับผม
ไปอีหลีบ่พ่อก็สิไปอยู่ผู้สาวเก่าแถวนั้นหลาย
ครับ <chuckles> อืม
<laughs> ปู่เลาว่า ป่านนี้แขวบ่มีแล้วล่ะผู้สาวเก่าแล้วว่าเอาคันคันอันเอาอีหลีบ่ปู่เลยว่าเอาเอาหมอลำอีหลีติเอาอีหลีให้ได้หลักล้านเด้อปู่ว่าซั่นห้วยบ่ฮอดล้านก็สิบ่บ่ให้พ่อไปบ่เราเลยว่า
<chuckles>
เราเลยแซวเพิ่นคันสิเอาอีหลีก็มัดจำไว้ท่าแม่เก้าสิบบาทแล้วว่า
ครับผม ครับ
มัดจำเก้าสิบเพิ่นก็เลยจกเพิ่นก็ได้จกเงินบ่จกแม่ครูจำบ่ได้
ครับ
แต่ว่าเพิ่นก็เลยมาเว้าให้ยิ้มฟังแม่นบ่
ครับผม
เพิ่นบนปู่ไว้ว่าคันออกเก้าศูนย์ก็เก้าศูนย์ศูนย์เก้านี่ล่ะเพิ่นก็สิเอาแม่ครูไป
ครับ
กับพ่อสมจิต
เอา
ได้อีหลีบาดนี้
วง เอาวงของแม่ครูหมอลำ
เอาวงของแม่ครูเลย
ครับผม
ก็ไปเด้อค่ะผู้ใดอยู่ใกล้นะคะโคราชนี่ค่ะบ้านหยังเนาะเพิ่นถามมาบ้านหนองบัวศาลาเด้อค่ะ
อ่ะ
ค่ะหนองบัวศาลา
หนองบัวศาลาตำบล หนองบัวศาลาอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา
อ่าถือใจ
ค่ะ
เอฟ ซี โคราชแล้วครับ <chuckles>
เออบ้านเลขที่เพิ่นนี่สองหกห้าบ่
ครับผม
สองหกห้าหมู่สี่เนาะค่ะ
ครับ
<laughs> บ่บอกเลขพร้อมติว่า
<laughs>
บ่สิได้โชคนี่ติเดี๋ยวแม่ครูถ่ายไว้กันเด้อ
อ่าสวัสดีเอฟ ซีสวัสดีครับ สวัสดีแม่ครูครับผม
ค่ะ
สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านทุกท่านนะครับเด้อ
จ้า สวัสดีทุกคนค่ะ
ครับ เอฟซีก็ถามมาหลายครับว่ามื้อใดแม่ครูสิว่างรับแก่น
ให้โชคดี เออ
แขกเนาะซั่นว่า
ค่ะมื้อวันที่มื้ออื่นก็มาได้นะคะวันที่ที่แม่ครูสิติดอยู่นี่ก็เป็นวันที่ยี่สิบสองเนาะค่ะยี่สิบสองอยู่อยู่โคราชเนาะค่ะ
<chuckles> ครับ ครับผม
แล้วก็วันที่ยี่สิบสี่แม่แม่แม่เตียงบัดนี้แม่เตียงเพิ่นขึ้นมาเนาะเพิ่นว่าคันโชคหมาน
ครับ
<laughs> ปู่เราบอกพ่อโลนะ
อ่าอ่า
อีนางเตียงซื้อแนวเคียงเค็ดเงินให้พ่อเด้อพ่อสิเอามานับว่าซั่นพ่อสิให้เก้าสิบล้านว่าซั่นน่ะ
ครับผม
ค่ะ
เพิ่นก็ได้อีหลีนะคะเพิ่นสิได้ถวายปู่อีหลีเคียงนับเงิน
ครับโอ้ ครับ
แล้วก็ อันนั้นถูกโลด อั่น ลูกก็สิบนคือกันล่ะว่าซั้น ก็สิเอาพ่อสมจิตแม่ครูไปลำคือกันล่ะว่าซั้นว่า
สาธุสาธุครับ
บัดนี้ได้อีหลีบัดนี้เพิ่นเลยออกกัน
อื
วันที่ยี่สิบสี่นะคะ
ม ครับ
วันที่ยี่สิบสี่พบพ้อกันอยู่บ้านข้าวสาร บ้านแม่เตียง บ้านมาดามฮวก มาดามแดง มาดามเลียง
โอ้ มาดามแดงนี่เด้
ค่ะสี่คนเพิ่นออกกัน
เด้ บ่
บุญเบิกบ้าน
มาดามแดงนี่บ่เคยบ่เคยแสนแตกก็แสนแตกเด้
อยู่ในวัดนะคะ แม่น เพิ่นบ่เคยอันนั้นหลายนะคะเพิ่น
<laughs> ครับ
เพิ่นว่าปู่ ปู่เว้าคักหลายว่าออกกันเด้อ อั่น แต่ว่าพ่อสิให้เก้าสิบล้าน เก้าสิบ
อื
เก้าสิบอย่าลืม
ม ครับผม
ออกกันคนละสิบหก เลาว่าเท่านี้ล่ะได้
ครับ
เพิ่นก็เลยได้แต่เก้าศูนย์กับสิบหก
ครับผม
เพราะว่าบางคนมามัน มันก็แล้วแต่โชคเนาะค่ะ แม่ครูก็เน้นให้บ่ได้จั่งซี้นะคือปู่เลา
ครับ
เลาสิเว้าของเลาเอง
ครับผม
บ่แม่นแม่ครูตั้งเว้าเดะ
<chuckles>
ยามเวลาปู่เพิ่น เพิ่นลงเนาะค่ะ เพิ่นก็สิเว้าของเพิ่นเอง ผู้ใดมีโชคเพิ่นก็สิบอกจั่งซี้ล่ะค่ะ
ครับ
ก็เราก็ไปเน้นเอา
ครับ
ค่ะ เพิ่นก็เลยได้สมความมุ่งมาดปรารถนา มีสองรายแล้ว อั่น ว่า อั่น อั่น สิจ้างหมอลำได้ได้ <laughs> มีงวดนี้เด้ออยู่
ครับผมอาสาธุสาธุครับผม
ก็ ก็ไปได้เนาะค่ะ บ้านแม่ แม่เตียง ผู้ใดสิมาก็มาเด้อค่ะ วันที่ยี่สิบสี่
แม่เตียงนี่วันที่ยี่สิบสี่
ค่ะ ยี่สิบสี่เดือนนี้ล่ะ
ครับผม
ภาวนาอย่าให้ฝนตกวันที่ยี่สิบสองกลางคืนหมดทั้งสอง
กลางเว็นหรือกลางคืนครับแม่เตียง เอาสาธุสาธุครับผม
ค่ะบุญเบิกบ้าน
ครับผม
แต่ว่าคุณนสสดสวยนี่ เพิ่น เพิ่นสิเฮ็ดบุญบ้านเพิ่นล่ะเพิ่นสิได้โชคได้หมาน
โอ้ครับบุญบัตร ครับเพิ่นเฮ็ดทุกปีครับ
ล้าน บ่แม่นล้านแตกพู้น
เออล้านแตกกว่าๆพุ่นแล้วครับ <laughs> ครับผม
เออ เพิ่นก็ขอปู่เนาะ เพิ่นก็ได้อีหลีสมความมุ่งมาดปรารถนา
จัดวงจัดวงใหญ่ของแม่ครูไปเลยครับ
ค่ะ เอาเป็นวงลูกทุ่งหมอลำสามสไตล์พบพ้อกับทีมงานแม่ครูอาจารย์สมจิต
ครับผม
บ่อทองเนาะค่ะ
ครับ
หางเครื่องพร้อมกับนักร้องหลายคนนะคะ ไปจินตหราก็มี โอ้ ลืมแจ้ง
โอ
จินตหราก็ไป้ เด้อ
ครับ
จินตหราไมค์ทองคำ
ครับผมโอ้
<laughs> จินตหราสอง
จินตราไม้ทองคำกลับไป
ค่ะไปพบพ้อกันอยู่พู้นล่ะ
ครับผม
อยู่ทางโคราชนะคะ
ครับ
แม่ครูก็แฮ่งจำบ่ได้ เออ
บ้านหนองบัวสาราครับ
เออหนองบัวศาลาอืออ้าย
ครับอำเภอหนองบัวสาราครับ
เออ นั่นล่ะ ก็บัดนี้บอกบุญอีก บอกบุญวันที่ วันที่ยี่สิบแปด ฉลองอยู่หอปู่
มีอีกแล้ว จัดให้ปู่อีกแล้ว
เออจัด จัดให้ถูกใจวันที่ยี่สิบแปดนะคะ มื้อ มื้อวันที่ยี่สิบแปดนี่ตอนเช้าสิมีวงโปงลาง เพราะว่าปู่เลามัดจำพ่ออิหยังก็ อาจารย์หยังก็
โอ้ อาจารย์มนตรีครับ
อาจารย์มนมนตรี
อาจารย์มนตรีเพิ่นแต่งขันมาแหม เลา เลาเล่นโปงลางเลาเป็นครู้ฝึกจั่งซี้
โอ ครับผม
ก็ขอกลองยาวพร้อม ปู่เลยว่าบักหลาบักหลาพ่อมัดจำไว้เด้อ เอา เอาโปงลางให้พ่อนำ แล้วก็เอานางรำงามงามมานำ แล้วก็กลองยาวพ่อสิให้เก้าสิบว่าซั้นว่า
โอ้ ครับผมอืม
เบิ่งดูคนได้หลายอยู่
ครับ
แต่ว่าเพิ่น เพิ่นก็บ่ได้ซื้อเนาะ เพิ่นบ่มักเล่น่ปานใดนะ
แม นครับ
แต่ว่าเพิ่นเว้าซื่อซื่อเนี่ย
เพิ่นบ่ค่อยมักเสี่ยงโชคปานใด
เออ เพราะว่าเพิ่นก็ตามงบ งบเพิ่นน้อย
ครับ แต่ว่าเพิ่นก็ได้งานตลอดล่ะครับ
ค่ะเพิ่นได้งานนำปู่เพิ่นเลยศรัทธาเลาก็แต่งขันมาหาปู่ตลอด
ครับ ศรัทธาครับ ครับ
พ่อมนตรีน่ะค่ะ
ครับ
บัดนี้แม่ครูก็เลยสิจัดให้นะคะ
อืม ครับผม
ก็ จัดให้ครบชุดเลยไป อั่น นางรำประมาณเก้าคน
โอ
นาง้รำแล้วก็มีกลองยาวแล้วก็มีรำโปงลางอยู่นี่ล่ะ
วันที่ยี่สิบแปดเนาะแม่ครู
วันที่ยี่สิบแปดผู้ใดสิมาร่วมได้ถวายต้นเงินนำเด้อค่ะ
ครับ กลางเว็นว่า
ถวาย กลางเว็นกลางเว็นตอนกลางเว็นยามคืนมีมีหมอลำแม่ครูสิเซอร์ไพรส์ปู่ตัดชุดใหม่เซอร์ไพรส์ปู่
ครับผม อื ม ครับ
บัดนี้ปู่เลาท่าเบิ่งอยู่เบิ่งแต่มื้อนั้นแม่ครูว่าสิใส่ชุดขาวแล้วให้ฝนตกเลย <laughs> ถ้าถ้ามาเปิดงานเลานะคะ
ครับ อ๋อ อา สิบวันที่ยี่สิบแปด
พร้อมกับพ่อสมจิตบ่อทองใส่ชุดเพชรให้
ครับผม
แล้วก็นักเรียนทุกคนใส่ชุดนักเรียนยามคืน <laughs> วันที่ยี่สิบแปด
อืม <chuckles> ครับผม
เตรียมตัวเด้อแม่เตียงเด้อ
แปด
อืม
วันที่ยี่สิบแปดแม่จอยจองไว้นะคะแล้วก็คุณอ่อนนิชา
อืม
<laughs> คุณอ่อนนิชาปู่ก็บอกว่าค่าเครื่องบินให้แล้วเก้าสิบ
ครับ อา
เราเราใส่จานบ่ถือแม่นบ่มื้อนั้น
ค่ะ
ครับผมถวายน้ำ
เราใส่โอ้เราโอ้น้ำน้ำ
ครับผม
ถวายน้ำค่ะ
ถวายน้ำสี่สิบแพ็คปู่ว่าไปถวายมันถวายบ่ถือต้องถวายเก้าสิบ
ครับผม
บอกอีนางอ่อนนิชาเด้อเก้าสิบจังซี้
ครับ
คือปู่เราให้เป็นปัญหาให้เป็นแบบว่าให้เฮาให้เฮาตีเอาก็มีหาที่ให้เป็นโตก็มีเนาะค่ะอันนี้คือการเสี่ยงโชคเนาะค่ะบ่แม่นการมอมเมาเดะ
โอ้ให้แม่ ให้แม่รัญญาก็ให้คักเดะ
อืม
แม่รัญญาสิกลับบ้านแม่นบ่ครับ เพิ่น อ่า ติดธุระ
เออ
บัดนี้เลยลาปู่กลับบ้าน ปู่บอกว่าเสียงรถไฟนี่ถูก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 
<laughs>
ครับ เพิ่นให้
เออ
ให้ยิ้มส่งค่ารถไฟแม่รัญญาเก้าสิบบาท
เออ
อ่า ยิ้มเอ่อ
ถือ
ยิ้มกล้าให้บ่
เออ
ไอ้ยิ้มซั่นว่ายิ้มก็ได้จก
เตี้ย
อ่า ให้ค่ารถแม่รัญญาเก้าสิบบาทครับผม
เตี้ย โอ้แม่ครูหั้นลืมบัดนี้
ครับผม
อันนี้ล่ะเพิ่นเพิ่นให้เป็นปัญหาแล้วเราตีแล้วบัดนี้บ่แม่นว่าการมอมเมาการพนันเราก็หยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยไว้เนาะค่ะแต่ว่าเดี๋ยวนี้แม่ครูบ่ทันตรวจอยู่ห่าห่าฟลุกถูกรางวัลที่หนึ่ง
<chuckles> เออ สะ
<laughs> สิตรวจเร็วๆนี่ล่ะ
ครับผม
ค่ะวันที่ยี่สิบแปดเฮ็ดผ้าป่าถวายอยู่อยู่หอแล้ววันที่สามสิบสิไปถวายวัดโพธิ์ชุม
ครับผม อื
สิแห่ต้นผ้าป่าถวายสร้างพระธาตุเจดีย์แล้วก็วันที่สามสิบเอ็ดวัดป่าบ้านเมือดก็ถวายต้นผ้าป่า
ม ครับ
สองวัดเด้อค่ะเด้อ
อ่า วันนี้วันที่ยี่สิบแปดยิ้มก็สิเฮ็ดต้นของ
ค่ะ
เอฟ ซีให้ครับคือเก่า
เออเออเฮ็ดต้นใหญ่รวดเฮ็
ค่ะ
ครับผม
ดถวาย
ครับ
แล้วบัดนี้วันที่บัดนี้เฮาเฮาเฮาฉลองกันมันก็สิเมียวันที่ยี่สิบเก้าแม่ครูเลยจัดเป็นสามสิบวัด
ครับผม อ๋อ บัตรประชุม
วัดวัดโพธิ์ชุมแล้วก็หา เอฟ ซี เพิ่นอยากมาแห่ต้นเงินนำก็ให้มันต่อกันเลยสามสิบ สามสิบเอ็ดจังซี้นะ
ครับผม ครับผม
เนาะ
ครับ
ค่ะจังจังนั่นเด้อค่ะเด้อ
อ่าเมื่อยก็ยอมแหล้วครับ เพราะว่าเป็นงานของปู่
อืม แม่นเมียก็บ่เป็นหยังว่าแต่ปู่ประทานโชคลาภ
ครับ <laughs> ครับผม
<laughs> ลูกหลานสู้ตายอยู่แล้ว
ครับ
ค่ะสำหรับมื้อนี้นะคะปู่ให้น้องไอซ์ให้เขียนเก้าเจ็ดแม่นบ่แล้วก็พวงมามาลัยไปห้อยรถคันที่เขียนอันทะเบียนรถเนาะค่ะหกศูนย์สามสี่ให้เอาให้
จ้ะ ค่ะ
เอาไว้ข้างหน้า
เออพวงมาลัยผู้ใดเออถวายบ่หั่นของไผนะ
เฮา น้องอ้ายจ้ะ
เออของน้องไอซ์อะ
เอฟซี
ค่ะ
เออของน้องอันให้ไว้
อืม
เอฟ ซี น้องไอซ์แม่นบ่
ของน้องไอเลย
แม่นจ้ะ
ของน้องไอซ์
บ่
ของเอฟ
เออ
ซี น่ะ
เอฟซีไอ
เออ
เออ
ค่ะ
เออเขาชื่อชื่อว่าจังไดบุเพิ่นก็ว่าถวายพวงหนึ่ง
น้องไอก็ลืมแล้ว
<chuckles>
แม่ครูจำบ่ได้แต่ว่าว่าซื้อขึ้นให้ปู่แล้ว
<chuckles> จ้ะ ค่ะ ค่ะ ขึ้นแล้วค่ะ
ปู่ได้ว่าพวงมาลัยไปไปใส่รถคันนี้เด้อว่าซั่นป้ายแดงน่ะหกศูนย์สามสี่นะคะ
ครับผม
หาเพิ่นให้โชคเนาะ
ระวังเราเอาไว้เอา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 ไว้ข้างหน้าระวังตัวหนาหกศูนย์
เออแล้วว่าไปทางหน้าไปทางหน้าเด้อว่าซั่น
เออ
ค่ะ
แต่ว่าปู่ตาว่าบักเสี่ยจวนมันคือคำนวณแม่นแท้พ่อก็บ่ยอมแพ้มันคือกันล่ะ
เออ
ค่ะ
ครับผม
ว่าคันมันได้เจ็ดกับแปดก็ออกเจ็ดแปดพ่อก็สิคำนวณได้คือกัน
ครับ
มาเก้ากับเจ็ดแล้วว่ามาเก้ากับเจ็ด
เออ ครับ
อันคำว่ากลับนี่พิจารณามาเก้ากับเจ็ดจับคู่ให้พร้อมปู่ตา
ค่ะ
แม่
ว่าบ่บ่ให้หลายคือบักเสี่ยจวนเก้าเจ็ดเจ็ดเก้า
<laughs>
ไปหยิบจับไว้เด้อค่ะฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทย
ครับผม
และบัดนี้อันค่าค่ายนะอันต้องเขียนไม่ได้ยิ้มว่าถ้าเขียนบ่ถูกแล้วว่าต้องให้มันเป็นหนึ่งแสนเก้าพันแม่นบ่หนึ่งแสนเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ดบาท
หนึ่งแสน ครับผม
อืมบัดที่แรกมันบ่แม่นอันยิ้มเขียนผิดน่ะนะ
หน่วยสิบร้อยพันก็โอ้เก้าเกยเกยหนึ่งแสนเก้าพัน
เออ เก้าสิบเก้าเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ดบ่
เก้า ครับเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ดครับแม่น
เก้าร้อยเก้าสิบเจ็ดแต่ว่าบัดนี้ปู่เราเลยบอกว่าให้แม่ครูคันไปหยิบสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยก็อย่าลืมเลขท้ายสองตัวหนึ่งเจ็ดว่าซั่นว่า
ค่ะ
แทงตัวแม่ครูมักเลยว่า
หนึ่งเจ็ดนี่บ่ครับแม่ครู
แม่ครูสิไปหยิบหนึ่งเจ็ดกับเก้าเจ็ดมื้อนี้
ครับสาธุสาธุ
<laughs> สิไปรอเบิ่งเอาให้ เอฟ ซี โชคหมานสุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้ถูกหวยทุกคนโชคดีค่ะสาธุ
สาธุ
สาธุ
สาธุคุ่ะ
สาธ
ค่ะ ค่ะ เป็นจั่งใดน้อฟังแนวทางปู่ตาไปแล้วมื้อนี้ เอ้ยฟัง
ค่ะ
<laughs> ค่ะ แนวทางปู่ตาแล้วค่ะ แม่ครูเอามาสรุปให้ เอฟ ซี ฟังอีกรอบหนึ่งเนาะค่ะ ค่ะ ถ้าไหนเพิ่งเข้ามาค่ะ ฟังบ่ทัน เดี๋ยวแอดไอแอดแตงโมสิมาสรุปให้ฟังอีกรอบหนึ่งค่ะ
ค่ะ
ค่ะเจ๊แตงโม
อืม
แนวทางปู่ตาค่ะ
ค่ะ ไปก่อนเลยค่ะ
มื้อนี้ค่ะ ปู่ตาแอดไอเนาะค่ะ ได้ขึ้นค่าขึ้นค่ายขึ้นขัน
ค่ะ ขึ้นคันค่ะน้องไอ
โอ้ ขึ้นขัน
ค่ะ
กราบคารวะปู่ตาเนาะค่ะ ให้ เอฟ ซี ที่ร่วมบุญผ่านมาทางช่องไอซ์ พารวยค่ะ ค่ะ ปู่บอกว่าให้แอดไอเขียนให้ เอฟ ซี เนาะค่ะ ให้เขียนให้ก็งวดนี้เขียนให้เก้าสิบเจ็ดค่ะ ค่ะ จดตามเนาะค่ะ ให้แอดไอเขียนให้ เอฟ ซี เก้าสิบเจ็ดค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มี เอฟ ซี ทางช่องน้องไอเนาะค่ะ ให้เอาพวงมาลัยห้อยหน้ารถของอาจารย์สมจิตค่ะ ห้อยหน้ารถ อย่าลืมนะคะห้อยหน้ารถค่ะ
ค่ะ
ทะเบียนหกศูนย์สามสี่ค่ะ ค่ะก็ตัดเลนเอาเนาะค่ะ
ค่ะ ค่ะ ข้างหน้าก็คือสิแม่น หกศูนย์ เนาะค่ะ
ค่ะ
คัน <chuckles> ก็แนวมัก หกศูนย์ เนาะค่ะ สามสี่ ก็เอาเป็นค่ากับข้าวกับน้ำก็ได้ค่ะ
ค่ะ ต่อมาเสี่ยจวนค่ะ เสี่ยจวนกับปู่ตาค่ะปะทะกันอีกแล้วงวดนี้ค่ะ
<chuckles> ค่ะ
ค่ะปู่ตาบอกว่า
<chuckles>
ปู่ตาบอกว่าจั่งใดค่ะงวดนี้ ปู่ตาให้เลขคำนวณมาค่ะงวดนี้
ค่ะ
ให้เลขคำนวณ
ปู่ไอ้ ปู่บอกว่าเสี่ยจวนให้เลขคำนวณได้ พ่อก็ให้เลขคำนวณได้ว่าซั้นนะ
ค่ะ ปู่ตาก็ให้ได้คือกันงวดนี้
ค่ะปู่
จับคู่ให้พร้อมค่ะ
ค่ะ <chuckles>
งวดนี้ปู่ตาบอกว่าฟังดีๆเนาะค่ะเก้ากับเจ็ดค่ะ
ค่ะ
งวดนี้ปู่ตา เก้ากับเจ็ด
ค่ะ
ค่ะ เป็นปริศนาเนาะค่ะ
เก้ากับเจ็ด
ค่ะ ฟังดีๆ เก้ากับเจ็ดค่ะ
ค่ะ ค่ะเอฟซี
ค่ะ ลองลองตีเบิ่งค่ะ ลองตีเบิ่งค่ะ
ค่ะ อ่า ปู่ให้เป็นปริศนาค่ะ
ค่ะ
เก้า แล้วก็กับ เจ็ด ค่ะ
ค่ะ
เอาไปเป็นการบ้านค่ะ <chuckles> ลูกหลานปู่ตา
ค่ะ ค่ะ ลองคอมเมนต์มาบอกกันเลยค่ะว่าตีได้ตัวใดเนาะค่ะ
ค่ะ
ปู่ตาจับคู่ให้ เก้าเจ็ดเจ็ดเก้า ค่ะ <laughs> จับคู่ให้สองตัวเท่านั้นบ่หลายคือเสี่ยจวนว่าซั่น
<chuckles> ค่ะ
ต่อมาเนาะค่ะ พ่อยิ้มก็ได้ขึ้นขันของ เอฟ ซี เนาะค่ะ
ค่ะ
ปู่ ปู่บอกว่าแอดยิ้มเขียนผิดต้องเขียนใหม่เนาะค่ะ ค่ายต้องเป็น หนึ่งศูนย์เก้าเจ็ดเก้าเจ็ด ค่ะ หนึ่งศูนย์เก้าเจ็ดเก้าเจ็ดเนาะค่ะ
ค่ะ หนึ่งศูนย์เก้าเจ็ดเก้า ก็เป็นฉายาของปู่ตาเราคือเก่าค่ะ
ค่ะ ตัวเก่าตัวเดิมค่ะ
<chuckles> ค่ะ อ อัน อัน อันนี้คือเป็นยอด ยอดจริง ๆ เลยเด้อค่ะ
ค่ะ
บังเอิญค่ะ เป็น เก้าเจ็ดเก้า เนาะค่ะ
ตอนสุดท้ายค่ะปู่ให้แม่ครูเนาะค่ะ
แล้วก็ ค่ะ
งวดที่แล้วปู่ให้แม่ครูหยิบ เก้าศูนย์
ค่ะ
ก็เข้าเต็มๆเนาะค่ะ ปู่นี่ <laughs> ปู่นี่ งวดนี้ปู่ให้แม่ครูหยิบเลยเนาะค่ะ ฟังดีๆเนาะค่ะ ก็คือ หนึ่งเจ็ด ค่ะ งวดนี้ปู่ให้แม่ครูไปหยิบแล้ว หนึ่งเจ็ด ค่ะเป็นตัวเลขตัวมักตัวชอบของแม่ครูเลยก็ว่าได้เนาะค่ะ
ค่ะ
หนึ่งเจ็ด
ค่ะ
ค่ะ ค่ะ สำหรับแนวทางอาหารมื้อนี้ค่ะ ช่วงสองทุ่มครึ่งค่ะ มี หกเก้า หกเจ็ด เจ็ดหกหนึ่งเจ็ด
ค่ะ
ค่ะ หกเก้า หกเจ็ด เจ็ดหก หนึ่งเจ็ด ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ แนวทางเนาะค่ะ ขออนุญาตกลับกล้องค่ะ
ทางเนาะค่ะ โชว์ให้คุณพ่อคุณแม่เราได้เบิ่งค่ะ
นี่ค่ะ สวัสดีทุกผู้ทุกคนเนาะค่ะ คุณบุญหินปานีบอกว่าเป็นเจ็ดเก้าว่าซั่น <laughs> ลองตีเบิ่งค่ะ เก้ากับเจ็ดค่ะ
ค่ะ
เป็นปริศนาปู่ตาค่ะ เอฟ ซี บางท่านก็ตีแม่นก็ทางช่องเด้ <laughs>
แม่นค่ะ ค่ะ ลางเที่ยก็ เก้ากับ ไอ้ เก้ากับเจ็ด อาจสิเป็น เก้าจั่งซี้ กลับเป็นหกก็ได้น้องไอซ์
นานเจ๊แตงโมตีแล้วค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ พินิจพิจารณาเบิ่งค่ะ
กลับเก้าเป็นหกจั่งซี้ก็ได้เนาะค่ะ เราก็พินิจพิจารณาเอาค่ะ เราก็แบ่งปันค่ะ แบ่งปันกันเนาะค่ะ แนวทาง
ค่ะ เน้นๆมื้อนี้ค่ะ มี เก้ากับเจ็ด ปู่ตาค่ะ หรือว่า หกเจ็ด แล้วก็หนึ่งเจ็ด ค่ะ เก้าเจ็ด หกเจ็ด หนึ่งเจ็ด ค่ะ ค่ะ แล้วสำหรับผู้ใดเนาะค่ะ สิมาหาปู่ตาอยู่หอค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ที่ ที่น้องไอซ์เว้าค่ะ พ่อยิ้ม
ค่ะ ให้มาวันที่ ยี่สิบสี่ เป็นต้นไปเนาะค่ะ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด
เปลี่ยนไป
ค่ะ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบแปด เนาะค่ะ
<laughs>
ค่ะ เพราะว่าเปลี่ยนใหม่แล้วเนาะค่ะ ให้มาวันที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบแปดเดือนนี้ค่ะ
ค่ะเพราะว่าตอน ตอนที่แม่ครูเนาะค่ะ ขึ้นหอใหม่ใหม่ แม่ครูบอกว่ามื้ออื่นจ้ะว่าง สรุปแล้วค่ะ มีงานด่วนเข้ามา ก็คือแม่ครูเรามื้ออื่นบ่ว่างเนาะ
ค่ะ ค่ะ มาวันที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบแปด เป็นต้นไปค่ะ สำหรับแนวทางวันนี้ค่ะ เก้าเจ็ด หกเจ็ด หนึ่งเจ็ด ค่ะ ค่ะ แล้วก็อย่าลืมทะเบียนเนาะค่ะ ทะเบียน หกศูนย์สามสี่ ค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ค่ะ แอดไอ แอดแตงโมเนาะค่ะ ค่ะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ให้โชคให้มานให้ร่ำให้รวยทุกผู้ทุกคน หยิบจับตัวใดขอให้แม่น ขอให้ถึงเนาะค่ะ สาธุ สาธุค่ะ